ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวความรักระหว่างคุณหมอและคุณพยาบาลนะคะ แต่เนื่องจากทั้งคู่นะคะ แตกต่างกันเรื่องฐานะ ก็เลยทำให้โดนกีดกันจากแม่ของพระเอกนะคะ ทำให้นางเอกนั้นย้ายที่ทำงานไปในถิ่นทุรกันดารนะคะ แต่ว่าพระเอกก็ยังคงตามหาเธอค่ะ และทั้งคู่ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เพื่อที่พระเอกจะถามว่าเหตุใดถึงทิ้งเขาไปนะคะ ทำไมถึงลืมสัญญา เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของความรักแท้นะคะ ไม่ว่าทั้งคู่จะเลิกกันไปนานแค่ไหนแล้วนะคะ แต่ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันมากเหมือนเดิมค่ะ แล้วทั้งคู่จะฝ่าฟันอุปสรรคได้หรือไม่นะคะ เราไปติดตามกันเลยค่ะ รัฐยาทำหน้าเหมือนถูกผีหลอก เมื่อได้ยินคำบอกเล่าจากรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาล ว่าอีกไม่กี่วันจะมีผู้อำนวยการ ซึ่งเป็นนายแพทย์อายุรกรรมฝีมือดี เพิ่งจบจากต่างประเทศเข้ามาประจำที่นี่ แต่อะไรก็ไม่ร้ายเท่ากับชื่อและนามสกุลของเขา ทำเอาหล่อนหน้าซีดแทบล้มทั้งยืน เพราะเขาผู้นี้คือคนที่รัฐยาพยายามหลบลี้หนีมาอยู่ไกลสุดขนาดนี้ รัฐเป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า สาวิกาเพื่อนร่วมห้องร้องถาม มือบางจับมือเย็นเฉียบของหล่อนเอาไว้ ไม่ ฉันไม่เป็นอะไร แน่ใจนะ จ้ะ เมื่อคืนอยู่เวรดึกไปหน่อย บ่ายเลยเพลียๆ งั้นพอเลิกประชุมเราไปหาอะไรเย็นๆดื่มกันหน่อยดีไหม ไม่ล่ะ ฉันจะกลับไปพักผ่อน สาวิกาพยักหน้าเห็นด้วย ก็ดีเหมือนกัน รัฐยากลับถึงห้องพัก ก็ล้มตัวลงนอน นึกถึงอดีตที่ผ่านมา หล่อนและเขาเรียนมาด้วยกันตั้งแต่มัธยม ทาวินสอบได้คณะแพทย์ ส่วนหล่อนสอบเข้าเรียนพยาบาล ต่างฝ่ายต่างเรียนจบออกมาด้วยคะแนนที่น่าภาคภูมิใจ หล่อนเรียนจบก่อนเขา และได้ทำงานในโรงพยาบาลของรัฐ 2 ปีต่อมา ทาวินได้บรรจุเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลเดียวกัน แต่หลังจากบิดาเขา ซึ่งเป็นนายแพทย์อาวุโส มีตำแหน่งเป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสียชีวิต คุณหญิงธีรติจึงขอร้องบุตรชายไปเรียนต่อ เพื่อจะได้เจริญรอยตามบิดา ก่อนวันเดินทาง หล่อนและเขาแทบไม่มีโอกาสได้พบหน้ากัน เพราะมารดาเขาคอยตามติดบุตรชายตลอดเวลา แต่รัฐยายังมีโอกาสไปส่งทาวินในวันเดินทาง รัฐ สัญญาสิว่าคุณจะรอผมกลับมา คุณให้ฉันสัญญาแล้วคุณล่ะ หล่อนย้อนถาม ทาวินล้วงมือเข้าไปในเสื้อสูทหยิบของสิ่งหนึ่งออกมา ก่อนจะคว้าข้อมือหล่อนมาบรรจงสวมแหวนเพชรเม็ดเล็กรูปหัวใจ ให้ที่นิ้วนางข้างซ้าย แหวนนี้ไม่ใช่แหวนมั่น แต่เป็นแหวนแทนใจ เมื่อถึงวันที่ผมกลับมา ผมจะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเอง คุณเก็บรักษาไว้ให้ดีนะ หล่อนพยักหน้ายิ้มหวานให้เขา ค่ะ ทาวินยกมือข้างที่มีแหวนประทับอยู่ ขึ้นจุมพิตท่ามกลางสายตาที่มองมาอย่างไม่สบอารมณ์ของคุณหญิงธีรติ สัญญานะ ว่าเวลาที่ผมไม่อยู่คุณจะไม่มีใคร คุณจะรอผมกลับมา แล้วเราสองคนจะแต่งงานกัน หล่อนเต็มตื้นน้ำตาคลอจนพูดไม่ออก รัฐ สัญญากับผมสิ หล่อนพยักหน้าน้ำตาร่วง ทาวินยกนิ้วขึ้นกรีดน้ำตาออกจากแก้มนวลอย่างเบามือ ค่ะ รัฐสัญญา อย่าร้องไห้นะคนดี ผมไปคราวนี้ก็เพื่ออนาคตของเรา อยู่ทางโน้นผมจะโทรและเมลมาหาคุณบ่อยๆ อย่าลืมตอบผมนะ หล่อนไม่ทันกล่าวอะไร เสียงมารดาของเขาก็ดังขึ้น ไปเถอะลูก เครื่องจะขึ้นแล้ว ครับแม่ เขาเดินห่างออกไป รัฐยามองตามจนลับตาด้วยความรู้สึกว้าเหว่ ราวกับการจากกันครั้งนั้น จะเป็นการจากอย่างถาวร ทันทีที่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า คุณหญิงธีรติก็หันมาหาหล่อน รัฐยา ฉันมีเรื่องต้องคุยกับเธอ คุณป้ามีธุระอะไรกับหนูเหรอคะ หล่อนถามเสียงอ่อนอย่างเด็กที่รู้จักสัมมาคารวะ หากแต่คำตอบที่ได้รับทำเอาหล่อนหน้าเสีย กรุณาเรียกฉันว่าคุณหญิง ค่ะ คุณหญิง ฉันอยากขอร้องเธอให้เลิกยุ่งและติดต่อกับลูกชายฉัน เพราะอะไรคะ เธอไม่มีคุณสมบัติที่คู่ควรเหมาะสมกับลูกชายฉันน่ะสิ นางกล่าวทั้งสีหน้าและน้ำเสียงเหยียดหยามอย่างเห็นได้ชัด อีกไม่นานเขาก็จะเรียนจบกลับมาเป็นหมอ ส่วนเธอก็เป็นได้แค่พยาบาลเล็กๆ ฐานะชาติตระกูลหรือก็ไม่มี อย่างตาวินต้องได้แต่งงานกับผู้หญิงที่ฉันเห็นว่าคู่ควรเหมาะสมกันมันถึงจะถูก รัฐยายังจำได้ดีถึงความรู้สึกในวันนั้น หล่อนหน้าชาไม่ผิดอะไรกับถูกตบ สมองมึนงงไปชั่วขณะ แต่เรารักกันมาหลายปีแล้วนะคะ ฉันไม่เคยรับรู้เรื่องนี้ แต่ว่า ไม่มีแต่ หรือที่เธอโยกโยตั้งแง่ไม่ยอมเลิกกับลูกชายฉัน เพราะหวังจะจับเขาใช่ไหม คุณหญิง ดิฉันไม่เคยคิดแบบนั้นนะคะ งั้นก็เลิกกับเขาซะ เพราะไม่มีวันที่คนอย่างฉันจะรับเธอมาเป็นสะใภ้ ถ้าเธอต้องการค่าตอบแทน เพื่อแลกกับค่าเสียเวลา หรืออาจเสียอย่างอื่นไปให้เขาแล้วล่ะก็ ฉันยินดีจะจ่าย คำพูดที่เหมือนดูถูกศักดิ์ศรีของหล่อนอย่างแรง ทำให้รัฐยาเชิดหน้าขึ้นโดยอัตโนมัติ เก็บเงินของคุณหญิงไว้บริจาคให้เด็กพิการ หรือไม่ก็พวกคนยากคนจน เพื่อสร้างภาพเอาหน้าเธอค่ะ ดิฉันไม่ต้องการ และถ้าคุณหญิงอยากให้ดิฉันเลิกกับคุณทาวินจริงๆ ก็ควรไปบอกเขาเอง ไม่ใช่ดิฉัน คุณหญิงธีรติแทบเต้น มองหล่อนราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ หลังจากนั้นไม่กี่วัน รัฐยาถูกลอบทำร้าย ขณะเดินทางกลับหอพัก โชคดีที่เพื่อนร่วมงานมาพบเข้า จึงรอดมาได้ แต่ก่อนจากพวกมันขู่ไว้ เลิกยุ่งเกี่ยวกับคุณทาวินซะ ไม่งั้นตาย หลังจากนั้นไม่กี่วัน รัฐยาทำเรื่องย้ายออกจากที่นั่น เพื่อไปประจำที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ก่อนจะส่งแหวนที่เขาให้ไว้คืนกับเจ้าของ รัฐยาน้ำตาร่วง คิดไม่ถึงว่าหนีมาสุดกู่ขนาดนี้ โชคชะตายังกลั่นแกล้งส่งเขาตามมาอีก ทำไมนะ ทำไมคุณถึงมาที่นี่ ทำไมต้องกลับมาตามหลอกหลอนฉันอีก หล่อนคิดในใจ และเมื่อถึงวันที่นายแพทย์ทาวินย้ายมาประจำที่โรงพยาบาล รัฐยาอยู่เวรเช้าในห้องผ่าตัด จึงไม่ได้พบเขา หากแต่เมื่อถึงงานเลี้ยงต้อนรับในตอนกลางคืน หล่อนไม่มีโอกาสหลบเลี่ยง โรงพยาบาลของเราไม่มีผอ.มาตั้งนาน แล้วหมอคนนี้คิดยังไง ถึงขอมาบรรจุที่นี่นะ วาสนาพยาบาลรุ่นราวคราวเดียวกับรัฐยากล่าว นั่นสิ ไกลก็ไกล หรือว่าอกหัก เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดาส่ง อยากรู้คืนนี้ก็ลองถามเขาเองสิ วาสนาค้อนขวับเมื่อถูกเพื่อนค่อนว่า ฉันไปแน่ แต่คงไม่ถามเองหรอก ไม่กล้าละสิ สาวิกาแย่ท่าทีรู้ทัน กล้านะกล้าอยู่หรอก แต่ฉันคิดว่าจะส่งดาวโรงพยาบาลอย่างยายรัฐไปถาม น่าจะเหมาะกว่า วาสนากล่าวตามองมาที่รัฐยา ฉันไม่เกี่ยว คืนนี้ว่าจะไม่ไปด้วย ไม่ได้นะ คืนไม่ไปแล้วก็ รองผอ.เรียกไปสอบแน่ อีกอย่าง หมอสถาพรคงชะเง้อคอยาวเป็นยีราฟมองหาเธอทั่วงานแน่ น่าสงสารออก วาสนาหมายถึงนายแพทย์หนุ่ม ซึ่งมีท่าทีสนใจรัฐยาเป็นพิเศษ หมอสถาพรมาเกี่ยวอะไรด้วย เกี่ยวสิ ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น ว่าพี่หมอน่ะ ชอบเธอ รัฐยาส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่จริงหรอก ฉันกับเขาเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น แต่หมอสถาพรไม่ได้คิดเหมือนเธอนี่นา สาวิกากล่าวด้วยหัวใจไม่ปกติ พอพอ เลิกพูดถึงเรื่องนี้เถอะ ไปทำผมเตรียมสวยรอรับผอ.คนใหม่ดีกว่า ได้ข่าวว่าโสดซะด้วยนะ เผื่อหน้าตาฉันจะไปสะดุดใจเขาเข้า ฝันกลางวันไปแล้วยายสา คนระดับผอ.ไม่มามองพยาบาลต๊อกต่ออย่างพวกเราหรอก คำพูดเพื่อนสาวสะกิดใจรัฐยาอย่างแรง หล่อนถอนหายใจยาว เดินเลี่ยงเข้าไปสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำ ทำไมพระเจ้าต้องกลั่นแกล้งเราด้วย ทำไมไม่พาเขาหายไปจากชีวิตของเราซะเลย พาเขากลับมาอีกทำไม หล่อนคร่ำครวญอยู่หน้ากระจกเงา ก่อนจะรีบวักน้ำขึ้นล้างหน้าล้างตา เมื่อเพื่อนร่วมงานก้าวเข้ามา รัฐ เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า หล่อนตอบพยายามหลบตาเพื่อนร่วมอาชีพ แต่เธอหน้าตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้เลยนะ เมื่อครู่มีคนป่วยเสียชีวิต ลูกสาวเขาร้องไห้คร่ำครวญน่าสงสาร รัฐยาตอบเท่านั้นก็เดินออกมา เพื่อนสาวคิ้วขมวดพึมพำไล่หลัง ทำงานมาตั้งนาน เห็นเรื่องแบบนี้แทบทุกวันยังไม่ชินอีกเหรอเนี่ย รัฐยาและสาวิกาออกจากห้องพัก เข้าไปในงานเลี้ยงต้อนรับผู้อำนวยการคนใหม่พร้อมกัน ผู้คนต่างทยอยกันเข้าไปในงานหนาหูหนาตา คืนนี้คนเยอะจัง วาสนากล่าว หลังจากทรุดตัวลงนั่งร่วมโต๊ะกับเพื่อนๆ นั่นสิ แล้วคนไหนล่ะ ผอ.คนใหม่ของเรา สาวิกาถามพลางชะเง้อชะแง้มองหา ก็นั่งอยู่ด้วยกันที่นี่ แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ ขณะทั้งสองกำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น รัฐยาก็เหลือบไปเห็นร่างสูงในชุดสูทสีเข้ม ก้าวเข้ามาในงานเกือบจะเป็นคนสุดท้าย สายตาหลายคู่ต่างหันไปมองร่างสูงในชุดแต่งกายภูมิฐาน รัฐยากลืนน้ำลายลงคออยากจะหลบลี้หนีหายไปจากงานแต่ก็ไม่สามารถทำได้ดั่งใจนึก รัฐยารับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของเขาในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ปี ทั้งที่พยายามเตือนตัวเองหลายครั้งก่อนหน้านี้ว่า เขากับเธอไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกัน เธอคิดในใจ แต่เมื่อได้พบทาวินอีกครั้ง หัวใจกลับเต้นแรงจนไม่สามารถระงับความตื่นเต้นเอาไว้ได้ ชั่วขณะนายแพทย์ทาวินหันมาเห็นหล่อนเข้าพอดี ก่อนที่รัฐยาจะทันหลบให้พ้นสายตาคมกล้าคู่นั้น รัฐยา ชายหนุ่มพึมพำตามองร่างบางในชุดสีนวลไม่กระพริบ แน่ เขามองมาทางนี้แล้ว วาสนากล่าวฉีกยิ้มโชว์เห็นฟัน32ซี่ เขามองฉันต่างหาก สาวิกาว่า แต่ฉันเห็นว่าเขามองรัฐมากกว่านะ จันทิมาหัวหน้าวอร์ดกล่าวก่อนตบท้ายด้วยคำถาม รัฐยา เธอไม่สนใจเขาเหมือนสองสาวนี่เลยเหรอ หล่อนส่ายหน้า รัฐไม่กล้าอาจเอื้อมหรอกค่ะพี่จัน เขาอยู่สูงเกินกว่าพยาบาลอย่างเราๆ เอาอะไรมาวัดยะ วาสนาถาม ก็แม่เขาเป็นถึงคุณหญิง ฐานะดีมีชาติตระกูล แค่นี้ก็พอจะรู้แล้ว ว่าภรรยาในอนาคตของท่านผู้อำนวยการคนใหม่ ควรจะเป็นผู้หญิงประเภทไหน หล่อนตอบเสียงเรียบ พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเอาไว้ภายในอย่างมิดชิด ใครบอกหล่อน ว่าแม่เขาเป็นคุณหญิง สาวิกาเพื่อนร่วมห้องถาม ฉันได้ยินเขาพูดกัน เมื่อไหร่ วาสนาซักไซ สีหน้าฉงน เพราะไม่เคยได้ยินใครพูดถึงผู้อำนวยการคนใหม่ทำนองนี้มาก่อน แต่กลับไม่ได้รับคำตอบ เมื่อรัฐยาแกล้งมองเมินไปทางอื่น นายแพทย์ทาวินเข้ามาในงานไม่นาน สตรีสาวสวยแต่งหน้าเข้มจัด ในชุดสีแดงเพลิงผ่าหลังจนถึงเอว ก็ก้าวเข้ามาในงาน หล่อนตรงดิ่งไปเกาะแขนเขาไว้ วาสนาตาค้างสะกิดสาวิกา ตายแล้วยายสา ดูผู้หญิงคนนั้นสิ อยู่ๆก็ไปเกาะแขนผอ.ของเรา หน้าไม่อายเลย เขาอาจจะเป็นแฟนกันก็ได้ ไม่งั้นใครจะไปกล้าเกาะ จริงไหมพี่จัน สาวิกาชะโงกหน้าข้ามรัฐยาไปถามจันที่มา ก็คงอย่างนั้น น่าเสียดายจัง ผอ.ท่าทางดีดี ไม่น่ามีแฟนหน้าตายังกับงิ้วหลงลงเลย วาสนากล่าว ตามองทั้งคู่อย่างไม่ชอบใจ ทำไงได้ล่ะ เขาคงชอบแบบนี้ละมั้ง สาวิกากล่าวตอบหมดอารมณ์สนุก รัฐยายกแก้วเครื่องดื่มขึ้นจิบท่าทีไม่สนใจ ทั้งที่หัวใจเจ็บปวด